ที่เห็นนั่งนับเงินอยู่ตอนนี้นะคะ ไม่ได้จะเอามาอวดมาอ้างแต่อย่างใดจะเป็นเงินที่จะเอาไปต่อยอดนะคะ
แต่
ทุกคนแล้วเงินก้อนนี้ก็จะไปอยู่กับคนอื่นแล้วเช้านี้แพรก็ตื่นตั้งแต่เช้าเลยนะคะ
ค่ะ
ทุกคนเพราะว่าจะเอาเงินเนี่ยไปวางซื้อที่นัดกับเจ้าของที่ไว้วันนี้นะคะ
ที่
ว่าจะเอาเงินไปวางเพราะว่าไปดูที่ตั้งแต่เมื่อวานแล้วคือแพรเนี่ยอยากได้ที่มานานแล้วนะคะ
ค่ะ
ทุกคนแต่ก็ยังไม่มีตรงไหนที่ถูกใจแล้วก็จนแพรมาเจอตรงเนี้ยเนี่ยแหละค่ะเห็นพี่เขาโพสต์ขายพอดีนะคะก็เลยทักไปสอบถามทุกคนก็ได้ความมาราคาถูกใจก็เลยคุยกับชายสีว่าเนี่ยมีพี่คนนึงขายที่อยู่ติดกับถนนดำเลย
ชอบ คะ แพ ที่
แล้วก็อยู่ไม่ไกลบ้านเราด้วยกันมาว่าน่าสนใจนะคะ
ก็คุย
ก็เลยทักไปถามพี่เจ้าของที่เลยโพสต์แป๊บเดียวนะคะทุกคนแพรก็เลยทักไปนะคะ
เขาค่ะ
ไปดูที่ก็ตกลงซื้อเลยที่ตรงพี่เขาขายเนี่ยทั้งหมดสี่ไร่นะคะ
ที่ค่ะ
ก็มาเซ็นสัญญาทำสัญญาซื้อขายกันนะคะ
ค่ะ
ทุกคนจากที่แพรคุยปรึกษากับชายสีแล้วเรียบร้อยก็เลยทักไปปรึกษากับหมอแอมด้วยนะคะ
หลัง แพ้
ทุกคนหมอดูดวงที่แพรดูดวงด้วยเป็นประจำอยู่แล้ว
เป็น
ก็ถือว่าเป็นที่พึ่งทางใจของเราอีกอย่างหนึ่งนะคะ
ค่ะ
ก็ทักไปปรึกษาพูดคุยหมอแอมก็คือแนะนำมาดีมากๆเลยนะคะ
คุย
หลายคนเนี่ยก็ยังทักมาขอพิกัดหมอแอมกับแพรอีกเช่นเอาเป็นว่าพิกัดหมอแอมเนี่ยเดี๋ยวแพรจะขึ้นไว้ให้ด้านบนแล้วกันส่วนเรื่องวอลเปเปอร์เนี่ยหมอแอมก็ยังมีอีกเหมือนเดิมนะคะแพรก็ใช้มาตลอดนะคะ
เคย ค่ะ คะ
ทุกคนแบบใหม่ออกมาเนี่ยแพรก็บูชามาตลอด พอเซ็นสัญญาซื้อขายกันเสร็จเรียบร้อยแล้วจ่ายเงินกันเสร็จเรียบร้อยแล้วนะแวะมาดูที่กันอีกครั้งนะคะเพราะว่าแม่มาด้วยค่ะทุกคนก็เลยพาแม่แวะมาดูเนี่ยที่ก็จะค่อนข้างรกร้างนิดนึงนะคะ
ค่ะ ก็เลยคะ ตอน
ทุกคนเพราะว่าเป็นป่ายูคาเนาะตอนนี้ก็คือยังไม่มีโครงการเลยนะคะ
แต่
ทุกคนว่าจะทำอะไรก็น่าจะปลูกยูคาไว้ก่อนละกันค่ะแต่ก็มีแผนไว้อยู่แล้วแหละทุกคนว่าจะทำลานจอดรถทำที่จอดรถนะส่วนด้านหลังเนี่ยก็ลึกลงมาถ้ายังไม่ได้ทำอะไรก็กะว่าจะปลูกยูคาไว้ก็ถือว่าได้ที่ที่ถูกใจในระดับแล้วก็ราคาไม่แรงมากด้วยนะคะ
ค่ะ นะคะ แพ้ค่ะ หนึ่ง
ทุกคนก็เลยตัดสินใจซื้อไว้กันค่ะ